สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลัก และก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ พี่น้องท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงกบอยู่ในขณะนี้นะคะ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ได้เลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ลูกอ๊อดสิเว้าถึงการเก็บนะคะ การเก็บพ่อแม่พันธุ์เนาะนะคะ เราสิเก็บจั่งใดสิได้ปริมาณที่เราต้องการนะคะ ปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ลดต้นทุนนะคะ โดยเฉพาะลดหัวอาหารเนาะ พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องอยากได้กบพ่อแม่พันธุ์นะคะ ที่จะเอามาเป็นพันธุ์มันอีหลีนะคะ เพื่อที่จะทำการ อ่า ผสมพันธุ์เองนะคะ และให้มันออกแม่แพร่ลูกเนาะ พี่น้องก็สามารถที่จะเก็บพ่อแม่พันธุ์ได้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ ต้นปีในที่นี้หมายถึงว่ากบสิเริ่มผสมนอกฤดูกาลนี่ประมาณมีนาเมษานะคะพี่น้อง พี่น้องก็ อ่า เก็บเอา ถ้าสมมุติว่ามันเป็นการเพาะขยายพันธุ์งวดแรกนะคะ พี่น้องก็เก็บตัวนั้นไว้เลยนะคะ บ่ บ่จำเป็นต้องไปขายนะคะพี่น้อง เก็บไว้จักสองสามงวดนะคะ หลังจากที่เราเพาะครั้งแรกๆนะคะพี่น้อง ได้น้อยได้หลายเราก็จั่งมาคำนวณกัน เพราะว่าการที่เราเก็บ เก็บลูกกบไว้เนี่ย เราตอนแรกมันบ่ทันสามารถที่จะแยกเพศ แยก อ่า แยกเพศได้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเก็บไว้ก่อนนะคะพี่น้อง พอโตมาประมาณสามสี่เดือนเนี่ย สามสี่เดือนเนี่ย หรือว่าเราเลี้ยงจนกว่ากบตัวผู้นี่จะเริ่ม เริ่มจะส่งเสียงเนี่ย เราก็จั่งมาแยกเพศอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ประมาณสี่ห้าเดือนนะคะ เราแยกออกไปแล้ว บัดนี้เราก็มาเบิ่งว่า กบแม่เราจักโต กบ กบตัวผู้นี่เราจักโตนะคะ เราก็เอาปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องสิต้องการเอาจักร้อยคู่ ร้อยคู่มันก็สองร้อยโตเนาะนะคะ ตัวผู้หนึ่งร้อย ตัวเมียหนึ่งร้อยนะคะ พี่น้องก็เอาเผื่อเผื่อไว้แหน่ก็แล้วกัน จักประมาณร้อยห้าสิบคู่นะคะ โดยพี่น้องเอากบตัวผู้นี่จ่งไว้หลายหลายเลยก็ ก็ดีนะคะพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เวลาที่เราจะเอากบไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์อีหลีน่ะ มันก็จะบ่ครบถ้วนสมบูรณ์ปานใด ในที่นี้หมายถึงว่าจำนวนหรือว่าปริมาณนะคะ บางทีกบที่เราเอาไว้น่ะเป็นตัวแม่หลายก็มีนะคะ เป็นตัวเถิกหลายก็มีนะคะ แล้วแต่ปีแล้วแต่งวดที่เราได้ทำการเพาะขยายพันธุ์นะคะ แต่ว่าพี่น้องนี่ก็บ่สา บ่ต้อง บ่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอากบตัวผู้ที่เราเพาะได้หลาย หรือว่ากบตัวเมียที่เราคัดออกแล้วมันได้หลาย เราเอาไปแลกกันก็ได้กับฟาร์มที่อยู่ใกล้ใกล้นะคะ ติดต่อสอบถามไปยังเพิ่น ฟาร์มใดที่เพิ่นใกล้ใกล้ แล้วบางทีอาจจะแลกเปลี่ยนกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันได้นะคะ ถ้าเพิ่นเว้าง่ายแล้วก็บ่มีปัญหานะคะ อันนี้เป็นวิธีการแล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดได้มาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟังนะคะ สำหรับเกษตรกรที่เพิ่นหัดเลี้ยงใหม่ใหม่หรือหัดเพาะ ที่จะเพาะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ ที่จะเพาะขายขยายนะคะ ธุรกิจของท่านออกไปนะคะพี่น้อง ส่วนกบตัวผู้กับกบตัวเมียนี่ถ้าพี่น้องอยากให้มันมีประสิทธิภาพนะคะ อยากให้ลูกมันออกมาแข็งแรง พี่น้องต้องให้วิตามินนะคะ บวกกับอาหาร อาหารกบนะคะ เป็นอาหารกบโดยตรงนะคะ เพื่อที่จะให้ปริมาณของโปรตีนนี่สูงที่สุดเลยนะคะ พี่น้อง บางยี่ห้อก็สามสิบ บางยี่ห้อก็สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ นั่นคือเป็นเปอร์เซ็นต์ของโปรตีน ซึ่งเฮ็ดให้กบพ่อแม่พันธุ์นี่แข็งแรง แล้วก็บวกกับว่าที่เราได้ให้กินวิตามินเข้าไปนะคะ สิเฮ็ดให้เสริมภูมิต้านทานนะคะ ทนต่อเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆ บ่ว่าสิเป็นในน้ำแล้วก็ในดินนะคะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรนะคะ ท่านใดที่เพิ่น อ่า บ่กล้านะคะ บ่กล้าที่จะจ่งไว้หลายหลาย หรือว่าบ่กล้าที่จะ บ่กล้าที่จะเก็บไว้ ย้านมันตาย หรือว่าอยากเก็บอยู่นะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นจั่งใด พี่น้องก็สามารถที่จะไปซื้อ อ่า เป็นพ่อแม่พันธุ์จากฟาร์มอื่นมาก็ได้นะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นสิ่งที่เอามาจักสองคู่สามคู่ก็ได้ อันนี้เพิ่นก็ขายให้อยู่นะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดมาแนะนำกันในมื้อนี้นะคะ ฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้นะคะสิเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่มากก็น้อยนะคะ พี่น้องมีปัญหาอิหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ พี่น้องสามารถที่จะสอบถามนะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ พี่น้องช่วยคอมเมนต์ได้เด้อนะคะ เดี๋ยวสิไปตอบนะคะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ